ประเด็น สี่ ชั่วโมงเมื่อวานที่เราตามมันอยู่ก็คือ การที่ราคาเนี่ยลงมาเล่นถึง สี่ เอช ทับสองใช่ไหมแล้วก็เล่นกันอยู่ระหว่าง สี่ ทับสอง กับ ดี สอง ไม่รู้จะขึ้นหรือจะลงดี คือถ้าหลุด ดี สอง ขึ้นก็ไปเจอกันอะไรครับ ดี หนึ่ง แต่ก็บอกแล้วว่าก็ถ้ามันลงมายืนต่ำกว่า ดี สอง เมื่อวานนี้มันยืนต่ำกว่าเนี่ยก็มีโอกาสลงไอ้ประเด็นของการลงเมื่อวานนี้ที่คุยกันเนี่ยก็คือลงถ้าเกิดลงตามภาพ day คือจะลงจาก ดี สอง ลงมาเล่นถึงอะไรครับ ดี สาม กระชาก ดี สอง มาถึง ดี สาม ก็ด้วยตามกรอบของมันก็จะมาตกมาจบกันที่ สี่ เอช ทับสี่ คือเส้นนี้ แล้วก็มาเล่น ดี สาม ด้วยจบเงื่อนไข ตอนนี้จบเงื่อนไขทั้งหมด แต่ก็คือยังไม่รู้ว่า เอ้ย จะพักก่อนไหม จะกลับขึ้นมาเล่น ดี สอง ก่อนหรือไม่ จะกลับขึ้นมาทดสอบ หนึ่งหกแปดศูนย์ ก่อนหรือไม่ ประเด็นนี้ยังไม่รู้ ซึ่งทำให้ส่วนตัวผมเองอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ผมก็จะขอนั่งดูก่อนแล้วกันสำหรับช่วงนี้ ถ้าจะ follow short คงไป follow ที่ หนึ่ง ชั่วโมงละ และ เอส แอล ต้องไม่เกิน ห้าถึงสิบ เหรียญ แค่นั้นพอ แล้วถ้าเห็นการยกกลับคือเลิก เลิกเล่น เลิก เลิกไปสักพักนะ